สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AiTOM Gaming Channel นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนมือใหม่ขับรถบรรทุกนะครับ กับเกมอ่า Trucker of Europe สาม นะฮะ เป็นการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ ก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่โหลดตัวเกมตัวนี้มาจาก Play Store แล้วนะครับผมตัวเกมตัวนี้พี่ใช้เป็นตัวหลักนะครับ ก็จะเล่นตัวโปรบ้างตัวหลักบ้างนะสลับกันไปนะครับผมเวลามันอัปเดตเนาะวิธีการสร้างโปรไฟล์นะครับ พอเรากดเข้ามาในแอปตัวเกมแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกประมาณนี้เป็นหน้าโปรไฟล์เกมนะครับผมก็สร้างโปรไฟล์ขั้นตอนแรกไปช้าๆนะครับ มากดตรงที่ Drive นะครับผมทุกคนก็จะเห็นคำว่าโปรไฟล์ให้มากดคำว่า Change เลย กดที่รูปโปรไฟล์แล้วก็เลือกตามใจชอบเนาะสำหรับพี่ก็จะเลือกเป็นตัวอย่าง เอาเจ้าผมทองสุดหล่อนะครับ มาที่ขวามือนะ Company Logo นะฮะเอาโลโก้ไหนก็ได้นะครับ เอาเป็นรูปหัวใจดีกว่านะครับผม แล้วก็ด้านล่างลงมา Drive Name นะครับผมก็จะพิมพ์ชื่อนะพี่ก็จะพิมพ์ชื่อพี่เป็นตัวอย่างนะครับตอมซ่าสี่สี่สี่นะครับชอบมากเลยเลขนี้ <laughs> แล้วก็ company name นะครับผมใส่อะไรก็ได้เนาะ T H A I Thailand อ่าใส่ประมาณนี้เลยกาแล็กนะครับ หรือไอตัวกาแล็กตัวนี้มันน่าจะให้เราเลือกโซนนะครับผมเลือกโซนจัดตั้งเปิดบริษัทอะไรประมาณนี้เนาะพี่ก็จะเลือกอันสุดท้ายเลยนะครับสำหรับการสร้างโปรไฟล์ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ โดยให้เรามากดที่ Create Profile ตัวสีเขียวด้านล่างนะครับกดไปเลยนะครับผม พอเราสร้างโปรไฟล์เรียบร้อยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าโรงเก็บรถหรือหน้าร้านค้านะครับ ร้านค้าของโชว์รูมนะครับผมร้านค้าโชว์รูมมาหน้านี้ก็จะเป็นการซื้อรถนะสำหรับเพื่อนพี่น้องคนไหนที่ไม่ใช้โปรแกรมโกงเกมโกงเงินนะฮะไม่ใช้ตัวโปรนะครับผมเป็นแอปตัวเกมพื้นฐานเนาะแอปมาจาก Play Store ปกติมันก็จะให้เงินมานะครับ your balance นะครับ หนึ่งหมื่น นะมันก็จะให้มา หนึ่งหมื่น เองนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวพี่จะซื้อไปก่อนนะกด trade in ก็ได้กดตัวสีเขียวก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่กด trade in ไปเลยนะ รอสักครู่นะครับ ให้กด trade in แล้วทำไมไม่ไป อ่าน่าจะกดตัวสีเขียวอ่า กดตัวสีเขียวนะครับผม <coughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้ขยายโรงเก็บรถเนาะยังไม่ได้ขยายโรงเก็บรถยังไม่ได้เปิดบริษัทอะไรนะครับ เรามาซื้อรถคันแรกก่อนนะฮะวิธีการซื้อรถขั้นตอนแรกเลยนะครับผม กดตัวสีเขียวเนาะ อยู่ด้านล่างของราคาซื้อรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กด Drive Yourself เลยนะครับผม <coughs> มันก็จะมี ตอนแรกๆมันจะไม่มีสล็อตหลายสล็อตนะครับ ถ้าใครอยากเปิดสล็อตอยากขยายโรงเก็บรถเพิ่มนะครับ <coughs> อยากขยาย โรงเก็บรถอยากมีรถหลายๆคัน เอาไว้ในบริษัทก็ไปดูคลิป ย้อนหลังของพี่ได้นะครับผมก็ ทำเป็นคลิปสอนเป็นคลิปแนะนำเรียบร้อยแล้วภายในช่องนะครับ ขยายโรงเก็บรถวิธีซื้อรถอะไรประมาณนี้นะ ถ้าไม่อยากดูยาวๆเหมือน มือใหม่ในคลิปนี้นะครับอันนี้มันให้เราเลือกสองสล็อตเราก็เลือกสล็อตไหนก็ได้นะครับ โอเคกดไปสล็อตที่หนึ่งแล้วก็ add sync นะครับผม ประมาณนี้เลย รอสักครู่ loading map อ่าพอเราซื้อรถเสร็จเรียบร้อย อ่าเราให้รถมาอยู่ที่สล็อตที่หนึ่งนะครับแสดงว่าโรงเก็บรถของเราเก็บได้สองคันนะ ตรงนี้พอมันเข้ามาหน้านี้แล้วก็โอ้สว่างจ้าเลยนะ เราซื้อรถยี่ห้อโมนะกดสตาร์ทนะครับ อ่ากดสตาร์ทรถไว้ รอเลยนะครับผม ถ้าภาพไม่สวยก็ไม่ต้องตกใจเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่มือถือไม่แรง นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูการตั้งค่ากราฟิกและก็การตั้งค่าภายในตัวรถ หรือการปรับมุมมองภายในรถนะครับ <coughs> เพราะว่าพื้นฐาน ในตัวหัวรถนี้นะครับมันปรับมาแบบใกล้กระจกซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปปรับเนาะ เดี๋ยวเอา ด้านล่างก่อนครับด้านล่างตรงนี้นะครับไอ้พวกเข็มไม้นี้นะครับที่เป็น ลูกศรที่พี่กดขึ้นกดลงอย่างนี้นะครับ เป็นการยุบนะครับยุบเครื่องมือต่างๆนะครับยุบไอคอนยุบเครื่องมือนะครับผม เวลาเราขับมันจะไม่ ระคายเคืองสายตาของเรานะ <laughs> จะไม่รบกวนสายตานะครับ เราก็กดไว้ก็ได้นะฮะเอาแบบบางๆก็ได้หรือใครชอบ เข็มไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ทำคลิปลงช่อง YouTube ก็เล่นตามสบายๆนะครับ <coughs> ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะมีรูปเตียงนอนนะฮะตอนนี้ขีดเตียงนอนอ่าเวลาพักผ่อนของคนขับก็เต็มสมบูรณ์นะครับผม คือพักผ่อน สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามันง่วงนอนมันก็จะขึ้นขีดสีแดงนะฮะ ให้ ให้เราไป รูปเตียงนอนที่ไหนก็ได้นะครับ หรือ ระหว่างทางก็จะมีรูปเตียงนอนอยู่นะครับ เวลาเราวิ่งรับงานเนาะ นะเดี๋ยวเวลาเราวิ่งรับงานก็จะเห็นนะครับผม สองข้างทางเลย <coughs> อ่าขวามือก็น่าจะเป็น อ่าเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ขวามือน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวรถ น่าจะเป็นทั้ง เครื่องยนต์ทั้งช่วงล่างช่วงบนรอบคันนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นระดับความเสียหายของตัวรถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอันนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ขวามือเนาะอยู่ด้านบนเข็มไม้นะครับ ทั้งสองข้างเลย อันนี้นะปุ่มนี้ก็คือไฟนะครับ ไฟสูงไฟต่ำก็เปิดได้นะครับผม ปุ่มสีแดงนี้จะเป็นการ <coughs> หยุดฉุกเฉินก็ได้นะ ปุ่มสีแดงจะเป็นการหยุดฉุกเฉินนะครับผม อันนี้ก็ ที่ปัดน้ำฝน เนาะ ปัดได้สามระดับนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปรับได้สามระดับเลย อันสุดท้ายก็จะเป็นการปรับมุมกล้องภายในตัวรถนะครับ อันนี้ ตอนนี้ภาพกราฟิกภายในเกมน่าจะ เป็นภาพมัวมัวสลัวสลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ไปปรับตั้งค่า เดี๋ยวจะเข้าไปตั้งค่าภาพก่อนนะ โอเค กดกล้องวิดีโอออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกศรสามจุด เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลูกศร ไปดูมุมขวาด้านบนนะครับ ตรงสามจุดในวงกลมเล็กๆนะครับผม ใกล้ๆขีดสองขีดเนาะ กดตรงสามจุดนะครับ ก็จะเป็น อ่าอันแรกก็จะเป็นสตาร์ทนะครับผม อ่า กดสตาร์ทเครื่องแล้วก็กดดับเครื่องนะครับ อ่าน้องๆคนไหนที่กดสตาร์ทเครื่องแล้ว แล้ว อ่ามันมันไม่วิ่งนะครับ เวลาเรา เร่งคันเร่งแบบเนี้ย มันไม่วิ่งก็ให้มาดูตรงสีแดงด้านล่างนะครับอ่าสีแดงด้านล่าง ตรงเปิดปิดไฟตรงนี้นะครับผม โฆษณากวนใจชิบหายเลยว่ะ <laughs> อ่าตรงเปิดปิดไฟตรงนี้ข้างๆกัน ให้กด ตัวสีแดงออกเลยนะครับ ให้กดตัวสีแดงออก มันก็จะวิ่งได้ปกตินะครับ ถ้า เรากดรูปกุญแจสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยใช่ไหม ถ้าตัวสีแดงฉุกเฉินมันยังขึ้นอยู่ มันจะวิ่งไม่ได้นะ เห็นไหม parking อะไร อ่านว่าอะไร parking parking brake นะครับ ให้กดออกนะครับ ง่ายๆแค่นี้ นี่มันก็จะวิ่งได้ปกติแล้วนะครับผมสำหรับมือใหม่ก็ทำตามขั้นตอนที่พี่บอกเลยเนาะ แล้วก็จะเล่นได้อย่างสนุกสนานเลยนะ น่าจะไม่มีติดขัดนะครับ ไปกันอย่างช้าๆนะครับ อ่าทีนี้มาดูตรงจุดสามจุดต่อ อันนี้น่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผม อ่าถัดมาจากกุญแจนะฮะน่าจะเป็นไฟฉุกเฉิน ส่วนอันไหนที่มันจำเป็นพี่ก็จะบอกนะ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่บอกนะครับ แล้วก็ต่อมาขวามือสุดเป็นรูป รถยกนะครับผม อ่า tow service นะฮะ รูปรถยกนี่ <coughs> เวลาเราขับไปหรือตกข้างทางหรือเฉี่ยวชน หรือว่ารถคว่ำนะครับ อ่าเราไปต่อไม่ได้ง่ายๆก็คือให้กดตัวนี้เลยนะครับผม กดรูป รถยกตัวนี้แล้วก็ใครมีเงินเยอะก็ให้กด เอาเงินซื้อไปเลยนะครับ ซื้อเวลานะครับผม ใครไม่มีก็กด free tow มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ อ่ากดออกเลย ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้ ตรงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมันก็จะเปิดไฟในห้องผู้โดยสารของเรานี่ อ่าเห็นไหม เปิดไฟในห้องผู้โดยสารนะครับ มันก็จะชัดๆ อันนี้ นะครับ เราเปิดไฟแล้วนะนี่ เดี๋ยวปิดไฟก่อน อ่า ปิดไฟมันก็จะมืดนะครับ ทีนี้ต่อมา รูปไฟ รูปไฟ ไฟด้านล่างนะครับผม ตรงข้างๆ ข้างๆตัว walk นะครับ ข้างๆรูปคนเดินนะครับผม จะเป็นการเปิดไฟ ฉุกเฉินด้านบน เวลาเราแต่งรถมันก็จะมีไฟให้แต่งด้านบนหัวรถนะครับ ก็จะเปิดตัวนี้เลย ไฟฉุกเฉินนะครับ รูปวอนะครับผม ทีนี้ก็ walk นะครับ walk walk walking <laughs> รูปคนเดินกดตึ๊บลงมาคืออะไร ก็เป็นการลงจากรถนั่นเองนะครับ ใครอยากถ่ายรูปสวยๆ ลงจากรถมาถ่ายได้ หามุมสวยๆได้นะครับผม เวลารถติดรถคว่ำ รถเกิดอุบัติเหตุ อยากถ่ายไว้เป็นช็อตเด็ด ก็ลงจากรถ กดลงจากรถ กด บล็อกรูปคนเดินนะครับ เวลาขึ้นรถแล้วก็ เดินเข้ามาใกล้ๆกับตัวรถ แล้วก็จะมีลูกศรนั่งรถ อ่าเอาไม่ใช่จะมีเครื่องหมายให้นั่งรถนะครับ ก็กดเข้ามานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มคำสั่ง คำสั่ง คีย์ลัดแล้วกันเนาะคำสั่งคีย์ลัด นะครับ ภายนอกตัวรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เข้ามาดูการตั้งค่ากันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูการตั้งค่านะครับ เวลาเราวิ่งได้ความเร็วคงที่นะ อันนี้นะครับ เวลาเราวิ่งได้ความเร็วคงที่ เราสามารถให้มันวิ่งอัตโนมัติก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมากดแบบนี้ตลอดนะครับผมเรา ทำยังไงนะ น้องๆหนูๆนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็ เราวิ่งไปให้มันสุดเร่งคันเร่งให้มันสุดแล้วก็มากดตัวกลางด้านบนเห็นไหม รูปเข็มไม้ด้านบนอ่ากด กดไอ้นี้นะครับ ตอนนี้ อ่าพี่ยังไม่ได้วิ่งทางไกลนะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงนะครับ นี่เห็นไหม พอเราวิ่งแรงๆเร่งคันเร่งแรงๆเรากดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นสีเขียวแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะพอขึ้นสีเขียวปุ๊บมันก็จะวิ่งอัตโนมัติเราก็สามารถกดบวกกดลบได้นะครับ อยากวิ่งแรงแค่ไหนก็กดบวกไปบวกไปนะวิ่งเท่าไหร่กี่กิโลเมตรนะครับ กดบวกไปเลยนะฮะ หรือว่าถึงเวลาโค้งอันตรายอย่างเงี้ยโค้งหักศอกเงี้ย <laughs> แล้วก็กดลบลงนะครับผม ตัวเบรกนี้ก็เหมือนกันนะเบรกนี้ก็ตั้งค่าได้เหมือนกันกับตัวคันเร่งเลยนะครับ ให้ให้มันเบรกอัตโนมัติเท่าไหร่ นะครับลบลบบวกบวกเอานะครับ ตั้งค่าตามอัธยาศัยเลยนะฮะตามใจชอบ อ่าอันนี้ คันเร่งกับเบรกสามารถตั้งค่าได้ตามใจชอบตามอัตโนมัติของเรานะครับผม อ่าตัว อาร์ ก็เป็นเกียร์ถอยหลัง <coughs> การตั้งเกียร์ก็สามารถปรับเกียร์ได้นะครับ อันนี้พี่ชอบเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม <laughs> ทีนี้เราเข้าไปตั้งค่าดีกว่า เข้ามาที่ขีดสองขีดด้านบนขวามือสุดนะฮะ กดเข้ามาเลยอ่าพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตั้งค่าภาพก่อน มาที่ setting นะครับผม มาที่ setting อ่าขวามือด้านบน โอเค มาปุ่ม setting เรียบร้อย นี่ตัวนี้น่าจะเป็น ปุ่ม control นะครับต่างๆนะ อันนี้พี่จะไม่แตะนะครับ หรือว่าใครอยากแตะใครอยากตั้งก็มาตั้งเองเลยนะครับ พี่ก็ไม่ได้ได้สนใจอะไรเนาะ มาที่โหมดกราฟิกนะฮะ เราจะพาไปดูโหมดกราฟิก ตอนนี้มือถือใครสเปคกลางสามารถเล่นแบบ medium หรือ high ได้นะครับผม หรือมือถือใครระดับ เจ็ดแปดพัน หรือ หมื่น up นะครับผม สามารถปรับ ultra ได้ ตอนนี้ภาพภายในเกมพี่เป็น medium นะฮะ ภาพก็จะยังไม่สวยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม อ่า เดี๋ยวพี่จะปรับเป็น high แล้วกัน อ่า ปรับเป็น high ให้ดูนะครับ ภาพมันจะคมชัดขึ้นมาเห็นไหม ดูดีครับ ภาพจะคมชัดขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราไปปรับ ultra กันนะครับผม ปรับเป็น Ultra โอเค อ่า Ultra แนะนำสำหรับมือถือคนที่แรงๆนะ ของพี่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแรมสี่นะครับผม แรมสี่นี้เล่น medium ก็รู้แล้ว medium กับกับ high ระดับ high นี่ยังกระตุกนะครับ ยังหน่วงๆนะ ต้องมือถือระดับ อ่า แรมแปดนะครับ ทุกวันนี้ ต้องใช้แรมแปดกิกขึ้นไปนะครับ ถึงจะปรับ Ultra แล้วเล่นแบบสมจริงมาก ไม่ต้องไปเล่นในคอมก็ได้นะนี่ บอกเลยนะครับ ปรับ Ultra ปุ๊บมือถือใครแรมแปดขึ้นโอ้คือสุดยอดนะครับผม อันนี้เดี๋ยวพี่จะปรับลง ปรับลงเป็น medium เหมือนเดิมนะครับ ตรง truck ตัวนี้ก็ อืม ตอนนี้ก็ค่อยมาตั้งเอานะครับผม เดี๋ยวมาที่ อ่า gameplay แล้วกันนะครับ มาที่ gameplay อ่า gameplay <laughs> ลิ้นพัน เดี๋ยวพี่จะพาไปตั้งค่ามุมมองภายในตัวรถนะครับผม อ่าตั้งค่ามุมมองภายในตัวรถ ไปตั้งค่าตรงไหน มาที่ gameplay แล้วก็ มาที่ config ตัวนี้นะครับ <coughs> อ่า camera position นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้เลยอ่า camera position ในโหมดนี้สามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะครับผมอ่า เห็นไหม ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ใครอยากนั่งใกล้ นั่งไกล มุมมองใกล้ มุมมองไกลนะครับ โอเค อันนี้ก็ ปรับได้นะครับผม ปรับได้ตามใจชอบเลย อันนี้มุมมอง ใบหน้า ใบหน้าของเรา อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องไปกดอะไรมันอีกนะครับ ให้กด close ออกเลยนะครับผม อย่าไป reset นะครับ ถ้า reset มันก็จะคืนค่าเดิมนะครับผม ถ้า reset จะคืนค่าเดิมทันที เวลาเราตั้งอะไรเรียบร้อย มันไม่มีปุ่มให้ confirm นะครับ ในโหมด การปรับมุมมองภายในตัวรถ มันไม่มีปุ่มให้ confirm เราตั้งค่า ตามใจชอบเสร็จแล้ว ปรับมุมมองเรียบร้อย เรากด close ออกเลยนะครับ close หรือ cross ไม่รู้ <laughs> น่าจะ close นะครับผม โอเค นี่มุมมองนะครับ ตอนนี้พี่ปรับ medium เนาะ ก็จะโอเค เวลาเราเอานิ้ว เลื่อนหาหน้าจอนะครับ เลื่อนหน้าจอ มาที่ซ้ายมือสุด ตรงพวงมาลัยคนขับนะครับผม ก็จะเห็นด้านนอก ตัวรถแบบนี้เลย มือถือกระตุกก็ภาพ ภาพมันก็สวยอยู่นะ แต่ว่ามันเล่นแล้วมันหงุดหงิดนะ ส่วนมากพี่ก็จะเล่นในคอมนะครับ Euro Truck Simulator สอง ไปเลย สมจริงมากกว่านะผม ใครไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่มีเวลาเล่นในคอมก็เล่นในมือถือก็ได้นะ อันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ โอเค ทีนี้พอเราปรับมุมมองภายในตัวรถเสร็จเรียบร้อยอ่าวิธีการขั้นตอนสำหรับมือใหม่ไล่เลียงมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่การสร้างโปรไฟล์ สุดท้ายเลยก็เป็นการรับงานนะครับผม เป็นการรับงานเราจะ ขับรถไปจอดตรงที่ เห็นจุดสีเขียวตรงนี้ไหมฮะ เราจะขับรถไปจอดตรงที่ รับงานมันจะเป็นรูปพ่วงนะครับเป็นรูปพ่วงเป็นรูปตู้คอนเทนเนอร์ เล็กๆสีเขียวแบบนี้อันนี้เป็นรูปเตียงนอนนะครับ เวลาเราง่วงนอนหรือเรากลับมาบริษัทแล้วนะ เราก็ขับเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวขับเข้าไปให้ดู เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขับเราขับเข้าไปใกล้ๆนะครับเวลาเรารับงานเหมือนกันเนาะ อ่า อันนี้ เดี๋ยวบอก อ่าบอกตอนขับก่อนนะครับ เวลาขับเข้าไปใกล้ๆนะเวลาเรา เราอยากจะนอนใช่ไหม อ่าอันนี้ อยากจะนอนแล้วก็กด กดเย็ดเลยนะครับหรือว่ากดปิดเครื่องแบบนี้อ่าปิดเครื่องตอนนี้เรา อ่าขีดการพักผ่อน ความสามารถคนขับมันเต็มอยู่นะครับมันไม่ขึ้นสีแดงมันก็เลยไม่ให้สลิปนะครับไม่ให้นอน เวลารับงานก็ ขับเข้ามาภายในวงกลมแบบนี้แหละนะที่มันเป็นรูปรถพ่วงนะครับมันก็จะ ขึ้นคำถามให้มา yes กับ no นะครับแล้วก็กด yes เลยนะครับผมพอพอเรากด yes ปุ๊บมันก็จะเด้ง เข้ามาหน้า หน้าที่เรา จะรับงานนะครับ โอ้ ปิดเครื่องอยู่เมื่อกี้นี่ โอเค เดี๋ยวถอยก่อน อันนี้พี่ขับมือเดียวเนาะพี่ก็จะรับงานแบบ เข้าไปที่สองขีดเลยครับผม อ่า รับงาน แล้วก็มาที่ store กดกากบาทออก มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ วิธีรับงานมาที่รูปเทเลอร์นะครับซ้ายมือ get a job นะครับผมมาที่ get a job แล้วก็ มาค้นหางานที่เราจะเลือกรับงานนะครับ โอเคแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วพี่ก็ไม่ได้ชาร์จด้วยนะเอางานแรกแล้วกันงานแรกสมมติอยากรับงานนี้นะเราก็มากด get job ได้เลย อ่ากด get job แล้วก็กด yes ได้เลยนะครับวิธีรับงานทำเหมือนกันหมดเลยนะครับผมทำตามขั้นตอนนี้เหมือนกันหมดวิธีรับงานนะฮะ โอเคกด yes ไปเลยนะครับผม มันจะถามคำว่า are you sure คุณจะรับงานนี้หรือไม่นะครับแล้วกด yes <laughs> กด yes อย่างเดียวนะครับโอเค อันนี้เรากดรับงานเรียบร้อยเราก็ดูมุมแผนที่ลูกศรมันจะมีลูกศรซ้ายมือนะครับเป็นสีจางๆหน่อยนะครับผม เราก็ วิ่งไปอ่าเราก็ขับไปตามลูกศรนี้จนกว่าจะไปถึง นะครับ จนกว่าจะไปถึงจุดวงกลมตัวนี้มันก็จะมีรูป เทรลเลอร์นะครับเป็นรูปตู้เทรลเลอร์ขึ้น แล้วก็ขับเข้าไปแล้วก็กดตามที่พี่บอกเลยกด กด yes แล้วก็กด get job นะครับผมเราก็สามารถไปรับพ่วงได้เนาะ อันนี้ พี่รับงาน ในการตั้งค่านะครับ เราไม่ได้ ขี่ไปจอดแล้วก็รับงานตรงนั้นนะครับ อันนี้รับงานในตั้งค่าแล้วก็ขี่ไปรับพ่วงเลยนะง่ายๆ กด get job ไปเลยนะครับ มารับงานแบบนี้ทำตามขั้นตอนที่พี่บอกเลยนะฮะ วิธีรับงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ หาเงินง่ายๆ รัวๆนะสำหรับการตกแต่งรถ นะครับ การตกแต่งภายในตัวรถก็เออ มันก็เดี๋ยวพี่ทำ คลิปสอนบอกทีหลังเนาะหรือว่าเข้าไปที่โหมด อ่า customize นะครับผม customize ก่อนจะซื้อรถหรือว่าซื้อรถแล้วก็ค่อยแต่งก็ได้เนาะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับผม รายละเอียดอาจจะไม่ครบสมบูรณ์พี่ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อไป แล้วก็จะทำไลฟ์สดเกมทุกเกมที่สามารถไลฟ์สด live stream ได้นะครับ ถ้าคอมพี่ไม่อืดไม่กระตุกเนาะก็จะเล่นให้ดูนะครับผม อาจจะลงคลิปทุกวันบ้าง อาจจะไลฟ์สดเป็นบางวันบ้างนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาไลฟ์สดเวลาลงคลิปก็จะเด้งเข้าไปที่ มือถือของพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปสาระน่ารู้เกี่ยวกับเกมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม